Phone Case นะคะของ Collection 21S นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Card Holder ที่ซื้อมาพร้อมกันนะคะ ลองไปดูนะคะว่าเป็นยังไง สาขาที่ได้มาก็คงจะตามภาพนี้เลยค่ะ สาขาพารากอนนะคะ ตอนนี้เขาก็จะลดการใช้ดอกคาเมเลียแล้วก็โบลงนะคะ ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ของตัวบูติกของบูติกพารากอนมาแทนนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือมีอยู่ 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เห็นกล่องเพื่อนๆก็คงรู้นะคะ ที่บอกไปข้างต้นอันนี้นะคะ ก็เป็นตัว phone case นะคะ อยู่ในหมวด small leather good นะคะ ก็ค่อนข้างหายากเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้มานะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือซื้อ card holder มาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราใช้กระเป๋าใบเล็กๆ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีตัวแบบ holder หรือตัว mini pocket เพื่อเอาใส่ของจำเป็นบางอย่างพวกการ์ดแล้วก็เศษเงินหรือเงินจำนวนหนึ่งค่ะออกไป เราจะมาเริ่มแกะกล่องไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ดูซิว่าของจริงเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากตัวนี้นะคะ นี่ ทริง ทริง เวลาของน้องๆมาอยู่รวมกันมันน่ารักมากเลยนะคะ สิ่งที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นนี่ ก็จะเป็นพวก care card ต่างๆนะคะ ซึ่งมันก็จะเหมือนพวกกระเป๋าทุกๆรุ่นที่มีมาอยู่แล้วนะคะ แล้วอันนี้ น้องก็จะมาพร้อมกับถุงผ้านะคะ แล้วก็นี่เลย ทาง SA เนี่ยเขาน่าจะมีความชำนาญมากเลยนะคะ เวลาเขาห่อเนี่ยเขาจะแบบรวบสายมาอย่างดี แล้วก็มีการติดพวกแบบกระดาษมาอย่างแน่นหนานะคะ ก็ขอชมเชยการห่อ กระเป๋าทุกครั้งที่ได้รับมานะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้จะเป็นอะไรน่าจะเป็น Light Gold นะคะ Light Gold และนี่นะคะ เรามาดูความงามกันใกล้ๆ ตัวนี้จะเป็นอะไหล่ Light Gold นะคะ แล้วตัวที่เราได้มาก็คือจะเป็นตัวสีดำนะคะ เป็นตัว Caviar Skin นะคะ งานเนี่ย ก็ เดี๋ยวนะคะ ลองรูดซิปดูก่อน นี่นะคะการ์ด ตอนนี้ตัวที่ได้มานี้จะเป็นตัว Holo 31 นะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้อยู่ที่ซิปด้วยนะคะ ถามว่าใส่อะไรได้ ตอนไปลองอะค่ะ จะใส่มือถือได้นะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะใส่ตัวการ์ด หรือว่าตัวแบบ เขาเรียกว่าเป็นกระเป๋าตังค์ใบเล็กๆได้ด้วยนะคะ การใช้งานก็คือจะมีซิปสองฝั่งนี่นะคะ นี่ ค่ะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูตัว card holder ที่ซื้อมาพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าตั้งใจจะซื้อมาใส่กับกระเป๋าใบเล็กๆค่ะ นี่นะคะ เราแกะไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ก็จะได้การ์ดมา นี่ ตัว card holder ซึ่ง card holder อันนี้นะคะ จะไม่ใช่สีดำนะคะ ก็จะเป็นสีแบบคล้ายๆ navy นะคะ แล้วก็ น้องก็จะมาคู่กันอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตั้งใจซื้อว่าถ้าแบบมีกระเป๋าตังค์ใบใหญ่ก็จะถ่ายเทการ์ดหรือว่าเงินบางส่วนนะคะ ใส่ไปในนี้ แล้วตอนซื้อก็คือ นี่ค่ะ ลองมาแล้วว่า ใส่ไปในนี้ได้นะคะ ปิ้ง แล้วก็ใส่มือถือได้ด้วยนะคะ นี่ ปิดได้อย่างดีนะคะ แล้วความอเนกประสงค์ของเจ้ารุ่น phone case นะคะ ที่ทำไมถึงทุกคนถึงแบบตามหากันก็คือด้วยราคาของเขานะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ตอนนี้นะคะ มีการปรับราคาขึ้นมานะคะ เป็น 57,000 บาทนะคะ ตอน launch collection แรกๆจะประมาณ 53,000 บาทนะคะ นี่ นะคะ นี่นะคะ แล้วส่วนตัว card holder อันนี้นะคะ ก็จะสามารถใส่การ์ดได้นะคะ แล้วก็ มีแบบเหมือนช่องตรงกลางให้เราพับเศษตังใส่ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทนะคะ แล้วก็ความที่ คิดว่าซื้อมาใช้คู่กันและอเนกประสงค์ก็คือว่าเดี๋ยวลองสะพายให้ดูนะคะว่าเก๋ๆนะคะ ได้อยู่นะคะ แต่ว่าความน่ารักก็คือว่า ลองดูแล้วว่า นี่ค่ะ เขาสามารถใช้แบบ เก็บสายได้นะคะเราก็อาจจะซื้อแบบ ตัวเกี่ยวสายมานะคะ เกี่ยวสายด้านในนะคะ นี่เราก็อาจจะเกี่ยวสายไว้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นแบบใบสั้นนะคะ แบบนี้เก๋ๆนะคะ นี่นะคะ และนี่ก็คือตัว Chanel นะคะ Phone Case นะคะ เป็นคอลเลกชันของ 21S Summer ปี 2021 นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือพอกำลังจะเข้า 21A เนี่ย ก็มีการผลิตออกมาอยู่นะคะ แต่ว่าราคาปรับขึ้นเป็น 57,000 ส่วนตัวนี้ก็เป็น card holder นะคะ สวยงามค่ะ